ดิฉันเด็กหญิงกมลรัตน์ กำโอด ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองทับสี่เลขที่สิบสามโรงเรียนเมืองเชลียง วันนี้จะมาสัมภาษณ์คุณแม่
จะมาเล่า เกี่ยวกับวัดช้างล้อมเนาะของ โบราณสถานที่ตั้งอยู่ อำเภอศรีสัตว์จังหวัดสุโขทัยก็ซึ่งเป็นคาดว่า สร้างขึ้นมาประมาณเจ็ดร้อยกว่าปี หรือบางตำนานกล่าวในสร้างในพศสองพัน สี่ร้อย เศษๆนี่แหละค่ะแต่แต่ซึ่งในเรื่องเล่าของ ของวัดเนี่ยถูกสร้างขึ้นมาโดยพ่อขุนรามคำแหง แต่หากลึกลงไปในยุคสมัยสุโขทัยจริงๆแล้วก็เป็นของ พ่อขุนรามอาจจะเป็นเพียงผู้บูรณะวัดแห่งนี้เท่านั้นนะแต่ที่แน่ชัดก็คือสร้างขึ้นในยุคสมัยของอาณาจักรสุโขทัย ซึ่งกำลังเจริญรุ่งเรืองทางศิลปะและวัดได้รับอิทธิพลมาจาก ศรีลังกาทั่วไป มีลักษณะทรง ระฆังคว่ำเป็นฐานยอดเจดีย์แหลมสูง บริเวณรอบวัดก็จะมีรูปปั้นช้าง รอบบริเวณฐานเจดีย์ซึ่งตัววัดและรูปปั้นช้างนี่จะถูกสร้างขึ้นด้วยหินศิลาแลง ถือเป็นแลนด์มาร์คและสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญของอำเภอศรีสัชนาลัย
ขอจบการสัมภาษณ์เพียงเท่านี้ค่ะ